สวัสดีครับท่านผู้ชม เกือบลืมนะครับ เกือบลืมเอารถไปต่อภาษี แต่ว่า ก่อนที่เราจะไปต่อภาษีเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปตรวจ ตรวจสภาพก่อนนะ มันหมดวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเดือน เดือนกรกฎาคม วันนี้วันที่สิบเก้าดีนะผมดูไม่งั้นผมลืมเลย อ่ะเดี๋ยวเอารถไปตรวจสภาพก่อนนะครับ สถานที่ตรวจสภาพรถยนต์นะครับ ก็อยู่ใกล้บ้านนะ อยู่ไม่ไกล ถามว่าอ้าวแล้วทำไมต้องตรวจสภาพด้วยนะครับ บางคนเขาไม่รู้นะว่าทำไม ต้องเอารถยนต์ไปตรวจสภาพก่อนที่จะต่อภาษีนะครับ รถที่มีอาอายุเกินเจ็ดปีนะครับเราก็ต้องมีการตรวจสภาพก่อน ถึงจะต่อภาษีได้นะครับ แต่ทุกวันนี้ ที่ตรวจตลอนี่เยอะนะฮะ เยอะมากๆเลย มีหลายที่นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ ใกล้ๆบ้านนะครับ พออ่าถ้าเกิดว่าเราตรวจสภาพเสร็จแล้วใช่ไหม ไอ้มันจะเข้าระบบของขนส่งเลยนะครับ การตรวจสภาพของเรา ทุกวันนี้ก็สบายสะดวกสบาย สามารถที่จะ ต่อภาษีออนไลน์ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องไปที่ขนส่งแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้ต้องไปรอคิวขนส่งไม่งั้นก็ไปเลื่อนล้อต่อภาษีตอนเช้า โอ้โห ขนส่งนี้คนเยอะมาก ที่ หมอชิดนะครับ แถวผมอยู่ก็แถวหมอชิดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปตรวจสภาพแถว ถนนลาดปลาเค้านะครับ ผมจะตรวจที่นี่เป็นประจำเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านผมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนรามอินทรา แถวนี้ก็ก่อสร้างรถไฟฟ้าเสร็จแล้วนะ รถไฟฟ้าสีชมพู แถวหน้าเซ็นทรัลรามอินทรา อันนี้มันก็จะมันจะติดรถ เข้าห้างนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมง เวลาคนมาห้างเลยเวลาเนี้ย เวลาห้างเปิดนะครับ ตรงนี้มันก็จะเบียดเบียดกันหน่อย ถ้าเกิดว่า มีอุบัติเหตุหรือว่ามีรถจอดเนี้ย น่าจะอุบัติเหตุ เอ้ย ไม่ใช่ แท็กซี่น่าจะช่วย รถของคุณป้าไหมเมื่อกี้ ยางน่าจะมีปัญหา ยางน่าจะรั่วนะ ไป เราไป ตรวจสภาพรถยนต์กันนะฮะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราต้องมาลุ้นกันว่า จะเปิดหรือเปล่า ปกติเขาจะเปิดวัน วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์เขาหยุดนะ นี่ตลอขวามือของเรานะ ขอให้เปิดเถอะ เอ้ยเปิด นี่ถึงแล้วไป ตรวจสภาพรถยนต์กัน ตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรวจไวมากนะครับ ราคาค่าตรวจพร้อมพรบนะครับ จ่ายไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา กลับไปคีย์ต่อภาษีกันนะ เดี๋ยวเขาจะได้ส่งมาให้เราในวันทำการ มันจะได้ไม่ช้านะครับ เพราะว่า ผมนึกว่ารถผมมันจะหมด ยี่สิบสอง ไม่ใช่นะ มันหมด ยี่สิบสี่ นะ <laughs> ก็บวกเพิ่มมาอีกประมาณสองวันนะครับ ก็ไม่ต่างอะไร อ่ะ ไป เราไปต่อภาษีออนไลน์กัน สำหรับวิธีการชำระภาษีรถยนต์ออนไลน์นะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ของทางกรมการขนส่งทางบกนะครับ ให้เราขึ้นไปดูที่ขวามือที่เมนูไฮไลท์นะฮะ จะมีเมนูชำระภาษีรถผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เราเข้าไปได้เลยนะครับ พอเราเข้ามานะครับ ระบบจะแจ้งว่าการเข้าสู่ระบบการชำระภาษีนะครับ จะต้องใช้ Digital ไอ ดี นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีแอป ThaID อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดนะครับ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนวิธีการเข้าสู่ระบบใหม่นะครับ เป็น e-service นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาวิธีการคู่มือการใช้บริการการชำระภาษีรถยนต์ประจำปีนะครับ จะอยู่เมนูนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากสมัคร ThaID นะครับ ก็สามารถที่ ไปค้นหา ได้นะครับ วิธีการติดตั้งแล้วก็สมัครนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ใช้บัตรประชาชนแล้วก็ สแกนหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบผ่าน Digital ไอ ดี นะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับ เข้าสู่ระบบด้วย ThaID นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องสแกนก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อผมเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะต้องมาอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการพิสูจน์ และยืนยันตัวตนทางดิจิตอลนะครับ ถ้าได้เราได้อ่านเนี่ยครับ เลื่อนลงมาอ่านให้หมดนะครับ มันจะมีอยู่สิบข้อนะครับ ถ้ายินยอมก็ติ๊กนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ยืนยันรอรับ โอ ที พี นะครับ ใส่ โอ ที พี แล้วก็กดที่ปุ่มยืนยันนะครับ แล้วก็จะมีป๊อปอัพขึ้นมานะครับ การยินยอมให้ใช้ข้อมูลนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กดคลิกถูกแล้วกดยืนยันนะครับ เข้าใช้งานครั้งแรกก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ ใส่ โอ ที พี ทางอีเมลนะครับ เพราะว่าระบบจะส่งไปทางอีเมลที่เรากรอกเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายืนยันอีเมลสำเร็จนะครับ ระบบก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กลับเข้ามา เราก็จะสามารถชำระภาษีรถประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ พอเข้ามาเนี่ย หน้าจอนี้นะครับก็จะแสดงรายการข้อมูลการลงทะเบียนรถยนต์ของเรานะครับ อย่างเช่น ของผมนะครับ จะมีลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองนะครับ ซึ่ง ดูตามหมายเลขทะเบียนดีๆนะครับ อันนี้เราจะชำระภาษีของรถยนต์คันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกที่ยื่นชำระภาษีได้เลยนะครับ แล้วระบบจะแจ้งนะครับว่ากรมการขนส่งทางบกจะ จะส่งใบเสร็จรับเงินการชำระภาษีไปอีเมลของท่านที่ลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ทีนี้นะครับเว็บของกรมการขนส่งนะครับ การยื่นชำระภาษีนะครับ มันจะมี หัวข้อหนึ่งนะครับ เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือ ข้อมูลไมล์รถยนต์นะครับ อันนี้เขาจะเอาไปคำนวณค่ามลพิษ แล้วก็ฝุ่นละอองในอากาศนะครับ พวก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ส่วนของข้อมูลพรบนะครับ ระบบจะลิงก์กับทางตลอที่ เราไปซื้อพรบกับเขาตอนตรวจสภาพนะครับ ถ้ามีนะครับ มันก็จะติ๊กว่าตรวจสอบพบข้อมูลประกันภัยภาคบังคับนะครับ หรือว่าพรบนะครับ แล้วก็กรอกสถานที่จัดส่งที่เขาจะจัดส่ง ป้ายภาษีมาให้เรานะครับ อ่าแล้วก็ติ๊กหาได้นะครับ เพราะว่าสถานที่ ข้อมูลที่อยู่ของเรานะครับ ที่เราเคยกรอกไว้กับทางกรมการขนส่งนะครับ มันก็จะมีนะครับ ที่อยู่สมาชิกจัดส่งเอกสารหรือว่าจัดส่งล่าสุด เราจัดส่งล่าสุดของปีที่แล้วเนี่ยจัดส่งไปที่ไหนนะครับ ก็จะขึ้นมาให้นะครับ สามารถ กดขึ้นมาได้นะครับ และทีนี้ก็เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ระบบจะแจ้งว่าเขาจะส่งใบเสร็จรับเงินไปทางอีเมลนะครับเราก็คลิกที่ยืนยันเลยนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดที่เราต้องชำระนะครับ ก็จะมีค่าภาษีรถยนต์นะครับของรถเก๋งอัลติสเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับก็ราคา แปดร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ค่าจัดส่งเอกสารนะครับ ค่าปรับใบสั่งจราจรหรืออันนี้ก็คือคลีนนะครับ ไม่มีนะครับ ที่ต้องชำระในครั้งนี้นะครับ เก้าร้อยสามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ช่องทางการชำระเงินเนี่ยตัดผ่านบัญชีธนาคารนะครับ หรือว่าบัตรเครดิตนะครับชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ หรือว่า คิว อาร์ Code ออนไลน์ได้นะครับอ่าแล้วก็ไปชำระเงินนะครับ อ่าแล้วก็ยืนยันการชำระนะครับ ระบบก็จะทำการ ตัดบัตรเครดิตนะครับ ที่ผมได้ กรอกข้อมูลไปนะครับ แล้วก็ confirm นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ เว็บขนส่งนะครับ ให้เรามาเช็คว่า เราได้ชำระเงินไปเนี่ยเลือกข้อมูลนะครับ ค้นหาจากทะเบียนรถยนต์ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทะเบียนรถที่ผมได้ชำระไปสักครู่นะครับวันที่ชำระเงินนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ วันนี้นะครับ สิ้นสุดอายุภาษีวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด นะครับ วันที่สิ้นสุดชำระอันนี้มันก็จะขึ้นนะครับ ดำเนินการนะครับ สถานะการดำเนินการนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชำระเงินนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเรายังไม่ชำระนะครับครับ เราจะพิมพ์หลักฐานก็ได้นะครับ หลักฐานเนี่ยก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับ ที่ เราได้ชำระเงินไปเมื่อสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการชำระภาษี รถยนต์ออนไลน์ในรูปแบบใหม่ของทางกรมการขนส่งทางบกนะครับ หรือว่า e-service นะครับ ที่เขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเข้าสู่ระบบนะครับ ครั้งแรกก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมไล่ให้ดูตั้งแต่ตอนที่ไปตรวจสภาพรถยนต์นะครับ แล้วก็กลับมา ชำระภาษีผ่านระบบออนไลน์ของทางกรมการขนส่งทางบกนะครับ ทุกวันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ เราไม่ต้องไปขนส่งเองนะครับ เราสามารถชำระที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องรอนะครับ รอแผ่นป้ายภาษีเพื่อที่จะมาติดหน้ารถนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะใช้เวลากี่วันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับ ที่ผมชำระเงินไปนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ ก็ต้องรอนะครับ เดี๋ยวป้ายภาษีมา เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
A few moments later.
ก็มาถึงแล้วนะฮะสำหรับป้ายภาษีรถยนต์ของเราที่เราได้ทำการต่อไปไวมากไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งนะครับ ส่ง อี เอ็ม เอส มานะครับ ไวมากๆเลยถึงแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปติดนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของการต่อภาษีออนไลน์นะครับ ต่อภาษีรถยนต์ออนไลน์นะครับสำหรับรถยนต์ท่านใดที่อายุเกิน เจ็ด ปีก็ต้องเอาไปตรวจสภาพนะครับ ตรวจสภาพเสร็จมันก็จะเข้าระบบของกรมขนส่งนะครับ ต่อภาษีเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้